ดิฉันนางสาวเณศรา ศิริคุณาพัฒน์เลขที่ 30 ค่ะ
ดิฉันนางสาวสานีจารุธีรัตน์เลขที่35ค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทรนันท์ ปัดอินทรีย์เลขที่31ค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิสาอาลีค่ะเลขที่36ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาพูดถึงผลกระทบของเทคโนโลยีสารสนเทศด้านสังคมค่ะ
ด้านสังคมเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ มีผลกระทบด้านบวกนะคะ ก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากสังคมอุตสาหกรรมค่ะ เปลี่ยนมาเป็นสังคมสารสนเทศ กล่าวก็คือเป็นสังคมที่ใช้สารสนเทศในการตัดสินใจ และการกระจายข้อมูลข่าวสารไปในทุกหนแห่งค่ะ
2นะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศทำให้เกิดชุมชนเสมือน ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความสนใจเรื่องเดียวกัน สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นความรู้ซึ่งกันและกันได้ และความรู้นี้จะบันทึกไปในระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ และสามารถเรียกใช้ได้ตามที่ต้องการ
ด้านลบนะคะ 1. การขาดทักษะทางสังคมนะคะ เนื่องจากอินเทอร์เน็ตนะคะทำให้เกิดการสื่อสารได้น้อยกว่านะคะ เพราะว่าเราสามารถคุยกันได้ทางอินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่ต้องพบเจอกันนะคะ ซึ่งพบว่าคนในปัจจุบันในสังคมนิยมใช้เครือข่ายสังคม หรือเรียกว่า internet network นะคะ มากขึ้น อย่างเช่นเว็บไซต์ Facebook ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในสังคมน้อยลง ทักษะทางสังคมต่างๆ ที่ใช้ในการปฏิพันธ์หรือสื่อสารระหว่างกันได้แก่ทักษะการพูด การทำงานร่วมกันรวมทั้งความสามารถในการเข้าใจถึงสถานการณ์ที่หลากหลาย กฎกติกาต่างๆในสังคม และการคิดคำนึงถึงคนรอบข้างอย่างเข้าอกเข้าใจ ซึ่งทักษะทางสังคมเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ดังนั้นการขาดทักษะทางสังคมจะทำให้คนขาดความเข้าใจผู้อื่น ไม่มีการทำงานร่วมกัน จนกระทั่งอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งกันในสังคมได้ค่ะ อืม
การเกิดอาชญากรรมคอมพิวเตอร์มากขึ้น รุนแรงขึ้น เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือหนึ่งในการก่ออาชญากรรมได้ง่าย ผู้ไม่หวังดีอาจใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในทางที่ผิด เช่น การขโมยข้อมูลของบริษัทและนำไปเผยแพร่กับบริษัทคู่แข่ง การเจาะระบบของธนาคารและเปลี่ยนแปลงข้อมูลเงินในบัญชีธนาคารให้สูงขึ้น การล่อลวงผู้เล่นอินเทอร์เน็ต และก่อคดีล่วงละเมิดทางเพศ การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในแง่มุมต่างๆ ทั้งภาพลามกอนาจาร การพนันออนไลน์ การจำหน่ายของ
ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ